แจง ปุณณาสา ฟาดจุกๆ จับได้แจ๊สชวนชื่น มีชู้ด้วยวิธีนี้ เรียกว่าเป็นครอบครัวยูทูบเบอร์สายตลกที่มาแรงที่สุดในยุคนี้สำหรับแจ๊สชวนชื่น และภรรยาแจงปุณณาสา พอไม่ว่าจะขยับตัวทำคอนเทนต์อะไร ก็กลายเป็นที่น่าสนใจชาวเน็ตอยู่ตลอดเวลา แถมช่วงนี้หลังๆมาลูกๆมาออกกล้องบ้างทำให้หลายๆคน เห็นคอนเทนต์นี้ยิ่งสนุกหรรษามากขึ้นอีกค่ะล่าสุดแจ๊สชวนชื่น และแจงพาลูกสาวได้แก่น้องแตงโม และน้องแตงไทย มาออกรายการสามแซบพูดคุยอัปเดตเรื่องต่างๆในครอบครัว โดยช่วงหนึ่งหนุ่มกรรชัยมีการถามเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ที่แจงจับได้ว่าแจ๊สมีคนอื่น ซึ่งตอนแรกหนุ่มจะให้เด็กๆลุกไปนั่งหน้าเวที แต่แจงบอกว่าเรื่องนี้ลูกรู้ พอเล่าให้ฟัง จะได้ไม่ต้องไปฟังจากปากคนอื่นแจงเล่าว่าแจ๊สไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตนกับลูกนอนอยู่ที่คอนโด ซึ่งแจ๊สกลับมาตอน 8 โมงเช้าก็ตกใจว่าทำไมเพิ่งกลับ แจ๊สก็ทำท่างัวเงียแล้วลงไปนอน ที่ต้องทำท่าแบบนั้นเพื่อกลบเกลื่อนว่าตัวเองเมา เพราะตอนทำภารกิจมันส่างแล้ว จึงแกล้งเมาแล้วหลับไป พอตื่นมาแจงก็ไปสงบสติอารมณ์ เอาลูกไปอยู่กับยาย จากนั้นก็แชทไปหาเพื่อนที่ทำธุรกิจอยู่ย่านทองหล่อว่ารู้จักเจ้าของร้านนี้ไหม ไปเช็คกล้องวงจรให้หน่อย ก็ได้เรื่องว่าเห็นแจ๊สออกจากร้านไปกับผู้หญิงประมาณตี 3ทำเอาหนุ่มถึงกับอุทานออกมาว่าแจ๊สเอ๋ย ซึ่งแจ๊สก็แซวว่าหุยพ่อคนดี หนุ่มก็พูดต่อว่ากลัวจะโดนอย่างนี้ แจงเล่าต่อว่าตอนที่จับได้ก็ไปคุยกับแจ๊สให้แจ๊สพูดให้หมดแล้วจะให้อภัย ซึ่งแจ๊สก็ไม่พูดหมด จึงโทรไปปรึกษาแม่ของแจง แม่ก็บอกว่ารู้เรื่องนี้มาสักพักแล้ว พอให้คนมาตามดู ตอนแรกแจงอยากจะเลิกกับแจ๊สเลย เพราะไม่มีความซื่อสัตย์ แต่แจ๊สบอกว่าจะไม่ทำอีก ก็เชื่อใจ ถ้ามีครั้งหน้าคงไม่ตามอีกแล้ว เลิกเลย แจ๊สยอมรับว่าตัวเองหลงละเลง ลืมไปว่าจะหาเมียดีๆ อย่างนี้ได้อีกที่ไหน ผู้หญิงคนอื่นอยู่กับแจ๊สอาจช่วงสั้นๆ แต่แจงอยู่กับแจ๊สตั้งแต่ยังไม่มีวันนี้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นทำให้แจ๊สรู้สึกว่า ต่อไปนี้ต้องไม่ทำ ต้องห้ามใจตัวเองให้ได้